ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 21 จังหวัดวันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันพุธที่ 6 เมษายน 21 จังหวัดที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล เนื่องจากในวันนี้ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ มีกำลังปานกลาง ที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้เริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับ แต่ยังคงทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางพื้นที่ ขอให้ระวังฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ต่อไปอีก 1-2 วัน ส่วนชาวเรือขอให้หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองสำหรับมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนมีกำลังปานกลางทำให้อุณหภูมิเริ่มเพิ่มสูงขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคกลาง และจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่นะครับ บริเวณภาคเหนือ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนฝั่งตะวันตก รวมถึงบริเวณภาคกลางฝั่งตะวันตกในวันนี้ ประมาณ 10% ของพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ